อ่ะ
สวัสดีพี่ให้กำลังใจพี่เป็นไงบ้าง เยอะเลยนะ
ครับก็วันนี้ ว่าที่สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรเข้าไปดูด้านในได้เลยครับ ก็มาลงพื้นที่ดูฟาร์มเสียหาย เหตุเพลิงไหม้ ซอยวุฒากาศสิบแปด ยี่สิบ เมื่อเวลาตอนตีห้านะครับเพลิงไหม้เริ่มเวลาตอนตีห้า
ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจให้กำลังใจ
แล้วก็ลงมาพื้นที่ก็เจอแฟนคลับเลย แฟนคลับเลย
เอาเอาแมสลงหน่อย โอเคโอเคโอเค
รถผมบังนะพี่รถผมบังนะ
เราถ่ายไว้ถ่ายเก็บไว้ไม่
พี่พี่มากเลย
ครับก็วันนี้มาที่ เกิดเหตุนะฮะเพลิงไหม้ในซอยวุฒากาศ สิบแปด กับยี่สิบนะครับ ครับก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กทมนะฮะดับเพลิงกู้ภัยก็ยังดูสถานที่อยู่นะครับเพราะว่ายังยังยังมีแบบเท่าฐานอยู่ที่ยังยังยังไม่หมด
ใช่นี่นี่พี่เขามีเครื่องแบบตะกี้ thermo thermal scan คือสแกนความร้อนนะครับ
อ๋อ เหยียบสายเลย
ฝั่งนันยาง
ครับก็
เราเราห่างๆที่เขาหน่อย นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็ไหม้ไปเลยเนาะ ฝั่งนี้ยังพอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่โดนครับ
ควบคุมได้บ้าง
ฝั่งนี้โดนอันนี้อันนี้ซอยยี่สิบ เดี๋ยวเรา ดูตรงซอยยี่สิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูซอยสิบแปดนะที่ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ ในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีฟันปะทุอยู่นะ ก็คือเท่าฐานเท่าฐาน
โอ้ฝั่งโน้นคือหนักกว่าเยอะเนาะ
เริ่มเพลิงเริ่มมาจากฝั่งนู้น
นี่ไงนี่ไงพี่เขาสแกนนี่
อ๋อมีเครื่องสแกนความร้อน โอโน ก็ อ่าอันนี้หลังจากแบบดับเพลิง เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือการเก็บ การการการเก็บเท่าฐาน อ่าเขาเรียกการเก็บเท่าฐานที่ยังค้างคาอยู่ กันปะทุมาอีกรอบหนึ่งครับนี่ฮะ อ่าการทำการ การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีสองขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยดับเพลิงที่ อ่าไหม้ให้ เพลิงสงบ พอเพลิงสงบแล้วก็จะมีชุดสองมาก็คือมาเก็บเท่าฐานที่ไฟยัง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 ค้างอยู่ในเท่าฐานอยู่
มันนะครับหมดก็ไม่หมด ขึ้นขึ้นไม่ได้
แต่ก็ยังดีที่ยัง
ยังปลอดภัย
เอาตัวรอดนะ
ครับวันนี้สสเท่าพิภพ
เยี่ยมให้กำลังใจนะพี่ให้กำลังใจนะพี่
ทำงานเลยฮะทำงานเลยนะครับ อ่าไม่ต้องรอนะ
มีอะไร เผื่อหาเพิ่มเติมหาสภากำลังมาเดี๋ยวเอาไปกองไว้วัดอะไรอย่างนี้แหละพี่เนาะ
อย่างอ่า
ครับครับ
บอกไปดู
นี่แหละมันก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ
โอ้
มันไหม้หมดแล้วเอาไม่ทัน
ทาง ทางสำนักงานเขตก
ให้กำลังใจ
็ ได้ประสานกับวัดใหม่ยายนุ้ยแล้ว
ครับ
อาจจะเบื้องต้นให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายที่ ไม่มีมีที่พักอาศัยให้ไปพักที่นี่ก่อน
ครับ ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
ใจ
มาเช้าเจอกันรอบหนึ่งแล้วนะ
เจอกันแล้ว
อ่า
โอ้ดูสิคนละคนละ feel เลยคนละ
ก็มีแต่งตัวหล่อเลย
feel เลย
เมื่อเช้าสสเขาประชุมออนไลน์อยู่เลยผมต้องรีบมาก่อน
อ๋อนี่พี่อยู่ฝั่งนี้หรอ
อ่าน้องก็อยู่ฝั่งนั้น
หมดเลย
แล้วอย่างนี้ทำไงเราต้องไปหาบ้าน
ยังไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวทำใจก่อนเนาะ
ก็คือว่าอันนี้เราเช่าเขาอยู่หรือว่าเป็นบ้าน อ๋อบ้านเช่าก็ยัง
มันไม่ดีหรอก
แต่ของมันของมันหมดอ่ะ
ไม่ดีครับไม่ดีไฟไหม้ไม่ดีหมด
โทษโทษที
ใช่ใช่ของมันหมด ความเสียหายมัน
หมดเลย
หมดเลยเนี่ย หมดเลย
ถือว่าเอาตัวรอดมาได้
โอ้ย
วันนั้นอาจจะหาที่นอนใต้สะพานแล้ว
ยัง
แต่เขาน่าจะ
เดี๋ยวสำนักสำนักงานเขตประสานกับวัดที่วัดใหม่ยายนุ้ยแล้ว
วัดใหม่ใหญ่
อ่ากำลังไปเคลียร์สถานที่อยู่ครับ
ขอบคุณนะคะมาเยี่ยม
กำลังเคลียร์สถานที่อยู่ครับ
โอ้มาเยี่ยมเนาะคืออาจจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมามันไม่ทันอะนะแต่เดี๋ยวจะไปโปรโมทให้เขามา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ช่วยกัน
แค่เห็นหน้ามาก็ดีใจแล้ว
สวัสดีพี่ขอบคุณที่ช่วยเหลือพี่
ครับ
เดี๋ยวก็นายกมาเดี๋ยวนายกมา
อ่าผู้ว่าเมื่อเช้าเพิ่งมา
มาเอาพิธามาเหรอ
<laughs> พานายกมาด้วย
เจอ เจอผู้ว่าอย่างเมื่อเช้าเจอแล้วนะ
นายกบอกปวดหัวอยู่เนี่ยสวเอาไงเนี่ย ไม่เป็นไรพี่นะ
ครับ
ไม่เป็นไรเป็นกำลัง
ให้กำลัง
ท่าน
ใจให้
ใจนะ
อ่า
ท่านที่รับชมเพจนะฮะของเท่าพิภพถ้าอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยก็มาที่วัดใหม่ยายนุ้ยได้เลยนะฮะหรือว่ามาที่สถานีตำรวจ
ครับ
ใต้สะพานนะฮะสถานีตำรวจของสน.ตลาดพลูนะครับแห่งใหม่นะครับแห่งใหม่จะอยู่ที่ใต้สะพาน
ฝั่งนี้รอดเนาะ
ต้องเตรียมตัวไง
ลุ้นไหมลุ้นไหม
อ่าบี ที เอส ตลาดพลูนะคะไอ้ไม่ใช่ บี ที เอส วุฒากาศ บี ที เอส วุฒากาศตรงแยกเลยนะครับ อ่ามาบริจาคได้นะฮะก็มีบ้านเนี่ยจะเสียหายประมาณอ่าประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ หลังคาเรือนนะ แล้วก็ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสี่สิบกว่าคนที่ได้รับผลกระทบนะสี่สิบกว่าคน
ใช่
อ่าครับเมื่อเช้ามารอบแล้วมาก่อนใช่ครับ
ให้พี่โจ มาเยี่ยมมาเยี่ยม
อันนี้ว่าที่สสว่าที่สสฮะ ธนบุรีฮะคนล่าสุดเลยคนล่าสุดฮะ
ก้าวไกลครับก้าวไกล
ครับขอบคุณมากเลยพี่
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้ทุกคนไม่วันนี้ ให้กำลังใจนะ
ครับวันนี้อ่า
ได้โอ้โหเสียเพื่อนบ้านไปเลยนะ โอ้เอาหน่อยยังไงเราโชคดีนะ เดี๋ยวไปเยี่ยมฝั่งนู้นแล้วกันนะ แม่ยังไงให้กำลังใจนะ
ครับคุณโด ครับ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะแม่ โอ้สวัสดีพี่ขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือประชาชนขอบคุณมาก
มีขุดลอกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่แน่หรอกพี่ก็
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเลย
เห็นชาวบ้านก็บอกมันต้นไม้อะไรพวกนี้มันขึ้น รกอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยเออลอง
มันจะร่วงลงมาไหม
ครับ ครับครับ
เอาแม่สวัสดีครับเข้าพิภพสอสอครับ
อ๋อครับและและไอ้ตรงตึกตรงตึกดูหรือยังฮะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม เป็นไงบ้างบ้านนี้ไม่โดน
ในการล็อกท่อครับ
แถบทางนี้ไม่โดนค่ะ
โอ้แล้วเพื่อนบ้านเราไปหมดเลยนะมันเริ่มจากบ้านหลังนี้ไหมเนี่ย
ครับ
ฮะ ทาง
มันเริ่มจากหลังไหน
ทางโน้นฝั่งโน้น
แต่นี้ก็ไม่มีคนอยู่เนาะ
จ้า
ต้องคุยแต่ละหลังเลยฮะคุยคุยแต่ละหลังเลยพี่คุยเลยถ้าหลังไหนไม่เอาก็ เราต้องคุยกับเขาเลยพี่พี่คุยบอกเลยบอกว่าเรียกออกมาคุยหมดถ้าจะลอกเนี่ย เราต้องลอกทั้งหมดนะถ้าไม่ลอกนี่มันลอกไม่ได้บางส่วนไม่ได้เพราะมันจะได้ทะลุ
อ๋อถือว่าคุยกับไลฟ์
มาครับ มันมัน
สวัสดีคุณนะอ้าวเป็นไงหลังไหนเนี่ย
มันจะได้ทะลุทั้งหมดฟูไปเลยไปลงท่อระบายน้
ผมอยู่นี่ครับรอดครับรอด
อ๋อรอดขายส้มตำเหรอ
อยู่ของเขา
ำในเบื้องต้นเอา
โอ้รอดเนาะ
ครับแถวนี้แถวนี้ทั้งแถบ
เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะ
เออยังโชคดีนะ
ไม่มันมันเป็นไอ้นี่ไงพี่มันเป็นท่อให้เขาทะลวงไปเลยพี่
โอ้บ้านนี้เขาเพิ่งทำด้วยไหมเนี่ยอันนี้เขารอดหรือเขาโดนเนี่ยรอดเหรอ
นี่เพิ่งทำครับยังไม่ได้อยู่เลย
ไม้พุงไม้ไผ่
อันนี้เขารอดไหมเนี่ย
เอา
เจ้าของบ้านเขาเองเขามาต่อเติมใหม่
เอาเบื้องต้นก่อนมันไปได้ก็ไป
อ๋ออันนี้คือเจ้าของ
เอาแบบนั้นเลยพี่
เจ้าของที่เจ้าของบ้าน
ต้องต้องต้องให้เขาทำไม่ใช่โยธาเขาทำ
โอ้แล้วเขาก็อยู่นี่เขาจะมาอยู่นี่
ไม่ทำเดี๋ยวเรื่องเขาต้องไปอีก
ทำใหม่เฉยๆนะ
ของเบื้องต้นโยธาทำยังไงได้มั่งคุยได้เลยพี่
อันนี้ไม่โดนเหรอ
เอาให้เขาลอกให้ได้อะพี่ทำยังไงก็ได้ให้เขาลอก
เห็นไหนอะแม่หลังนี้เหรอ อ๋อ
ครับ
ตาย
ไม่ได้ขายเลยทำอะไรไม่ได้ยังไม่ทำอะไรเลย
ตายตาย
พอดี
ตาย
มีหลายงานมีหลายงาน
ให้กำลังใจนะคุณอาขวัญเอ้ยขวัญมานะ
ตอนนี้เช้านี้ที่ธนบุรีเนี่ยตะกี้มีนัดที่บางประกอบให้ทีมผู้ช่วยสสเนี่ยไปดูแลที่บางประกอบอีกชุดหนึ่ง
ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่ รถ
โอ้โห ผมก็เลยต้องมาดูที่นี่ก่อน
งานเยอะจังเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเจอม็อบกัญชาแล้วเดี๋ยวพี่
งานเยอะมาก
เดี๋ยวประชุมเรื่องกัญชา
เดี๋ยวเจอ
ยังไม่เป็นรัฐบาลเจอม็อบแล้วเหรอ
เจอม็อบแล้วจะไปต่อได้ไหมเนี่ย
ครับ ได้ได้
ได้เนาะ
ม็อบม็อบกัญชาเฉยๆเขาไม่แต่คือเขาเขาไม่เขาไม่ชอบเราก็คุยกัน
ครับขอบคุณครับ
เออเราก็คุยคุยกับเขาเถอะ
ถ่ายรูปเหรอฮะ ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปกันเหรอพี่เอาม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 าอ่ะอ่ะไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยนี่นี่นี่ท่านสสเราก็
ไม่เป็นไรครับ
พร้อมรับใช้อยู่แล้ว
เรา เราเราเป็นอ่าก็เรียกว่าคนรับใช้ของประชาชนอยู่แล้วฮะ
จ้า
ไม่ต้องกลัวฮะ มีอะไรก็ร้องเรียนได้
ครับขอบคุณครับแต่วันนี้ดูแต่งตัว
จ้า
เดี๋ยว
หล่อไปเดี๋ยวต้องไปสภา ไปหาผู้ว่าครับ
เมื่อเช้าผู้ว่ามาแต่เช้าเลย
ใช่ไหม เนี่ยตอนแรกจะไปหาผู้ว่าแม่ผู้ว่าเขาชิงมาหาเราก่อนนะเว้ย
ผู้ว่ามาก่อนเลยเดินอ้อมสองรอบเลยแบบเช้าเลย
เออ ให้กำลังใจ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สู้เหมือนกันนะครับ สวัสดีแม่เท่าพิภพครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้โห
วันที่แล้ว
ไม่คิดว่าจะได้เดินกลับหลังจากมาหาเสียงขนาดนี้
เที่ยวที่แล้วยังเอาใบปลิวมาแจกกันอยู่เลยนะ
เออ
ค่ะ
โอ้ให้กำลังใจคุณอา
ยังดีใจอยู่เลยที่ได้มาหากันเนี่ยโอ้
ไม่เหลือเลยครับ
มาหานะมาหานะมาหาให้กำลังใจนะโอ้แล้ว
ดีใจดีใจนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่เหลือ
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขนอะไรมาได้บ้าง
ไม่เหลืออะไรเลย ไม่ไม่ได้ทนเอาอะไรออกไม่ได้เลย
ยังไม่ทราบเลย อันนี้ค่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้
รอโอ้ไม่เหลือเลยเหรอแล้วอย่างนี้คุณอาทำไงอ่ะ
ไปจอยซื้อกับข้าวมาขายก็ช่วยตายไปหมดเลย
ไม้เครื่องมือ
สสก็คุยกับหมอเขตเราเบื้องต้นแล้วกัน
เครื่องไม้เครื่องมือหมดเลย
เออ
เครื่องมือเครื่องมือผมทุกอย่างเลย
ว่าเรื่อง เรื่อง
แล้วรอ
หมดเลย
เบื้องต้นที่เขาจะ
คุณอาทำอาชีพอะไร
ไอ้รับเหมาครับ
เหมาก่อสร้าง
โอ้โหอย่างนี้แล้วไปเริ่มยังไงเนี่ย
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยหมดเลย
โหหนักเลยโอ้แล้วอันนี้เอาตัวนี้ออกมาได้เหรอพี่
ครับ
ผมกลับกลับมาตอนตีห้า
อ๋อใช่อ่ะ
โอ้พอดีเลยไฟไหม้พอดีเลย
ไปไปนี่มาไม่ช่วย
ไปพอผมออกไปปุ๊บคือไฟไหม้เลยครับ แล้วแล้วแล้วคราวนี้ผมก็รีบขี่กลับมาจากเมืองใหญ่ ผมเห็น บนสะพานไฟมันแบบ
แดงเลย เนี่ยคอนโดก็ถ่ายออกมา
อ่า
คอนโดก็พัง
น้องสาวน้องสาวต้องฟ้องหัวหน้ามาทำงานเขต
สวัสดีค่ะ
เขตของสาร
ใจด้วยนะคะที่ได้
สวัสดีครับ
ไม่อยู่ในนี้ค่ะอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
วิ่งมาดูเหมือนกันหูกำลังโชก
โอ้พี่อ๋ออยู่คอนโดนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะอยู่ข้างๆ
ข้างซอยเก้า
มาแตกอ่ะ
งั้นซอยที่สิบเก้าเก้าใช่ไหมฮะยี่สิบเอ็ด
ของหนูไม่ใช่ฮะบ้านอะอยู่ตรงซอยสิบห้าหนูขึ้นไปชั้นสาม
อ๋อใจนะคุณอาเนาะยังไง
ลุก กำลัง
ดีละถือว่าอย่างน้อยได้ตัวเองออกมาแล้วสำคัญที่สุดตัวเราตัวเราเนี่ยแหละ
ลุกเลยอ่ะ จ้ะ
เดี๋ยว
แล้วหลานสองคน
ขอหลานอยู่ด้วย
โอ้ยปลุกลูกปลุกหลาน หัวใจเขาจะวายตาย
โอ้ถ้า
ปลุกหลานไม่ใช่
ถ้าเกิดตีหนึ่งนะ ย่างทั้งเป็นหมดเลย
หลานกำลังนอนหลับกันอยู่น่ะโอ้โห
โอ้ไม่มีใครเป็นอะไร
ถ้าถ้าคุณถ้าเป็นนะสงสัยตาย
ย่างทั้งเป็นหมดเลย
โดนย่างสดกันทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้
ข้างบนมันเป็นไม้ด้วย
เป็นไม้ครับ
แต่แต่เราได้ล็อกล็อกประตูหน้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ล็อก
ไม่ได้ล็อกไปตลาด ป้าไปตลาดพอดีลูก
เขาไปตลาด
เพราะว่าจริงๆไอ้ ประตูอย่างนี้ที่ก็ล็อกออกอะไรลำบากนะ
ป้า
ลำบาก
รีบๆลนๆหากุญแจไม่เจอกัน
ป้าไม่ได้ใส่กุญแจลูก
ใช่ครับ
อย่างนี้นะ
ของใคร
นะ
ของใคร
ของ
ว่าน่าจะ
เฮ้ยมีมีสาดของมา
ไฟฟ้าลัดวงจร
น่าจะอย่างไรเพราะมันร้อน
อาจจะพวก
โอ้ตายละ
ไอ้นี่ยากันยุงสั่งยากันยุงมา
ใช่
สายไฟมันเก่ามาก
เบื้องต้นเดี๋ยวทางนิติเวชอ่ะ
ตายแล้วตังค์อยู่ไหนหมดเนี่ยไปตลาดไปซื้อซื้อของมาต้องเป็นพันเลยไม่ได้อะไรสักอย่างเลยขายของไม่ได้
โอ้
ให้กำลังใจนะคุณลุงคุณป้านะเด็กๆนะ
จ้าลูก จ้าลูกจ้าจ้าจ้าขอบคุณนะคะลูกจ้า
อ่า จะไม่อะไรครับขอบคุณครับไปเยี่ยมครับ โอ้สวัสดีพี่เป็นไงอยู่หลังไหนเนี่ย
พี่เพิ่งย้ายออกไปไม่กี่เดือน
รอ
ย้ายไปอยู่ฝั่งโน้น
รอ เดชะบุญเลยอ่ะ พี่ไม่ค่อยพระเลยนะขายพระเลยนะเนี่ย
เพิ่งจะย้ายออกไป
โอ้ตรงนี้เละหมดเลยอ่ะ
แล้วต้นเพลิงอยู่ห้องสิบเจ็ด
โอ
ห้องสิบเจ็ดห้องสิบแปด
้ โอ้ตรงนั้นพังไปเลย
ใช่มันไหม้จากตรงกลางก็ลามไปสองฝั่ง
ควบคุมเร็วหน่อยนะเนี่ย เร็วถือว่าเร็วเพราะว่าเป็นไม้หมดเลยอ่ะ
เออแต่ตัวเล็กเขาไม่อยู่แล้วสวัสดีครับแม่ครับพี่พบครับสอสอครับนะครับ อยู่อยู่อยู่หลังไหนหรือเปล่าครับ
ค่ะอยู่แถวเนี้ยค่ะ
โอ้หนักเลยเนาะ
ดู
ต้องระวังนะบ้านที่ไม้ด้วยไหม
ไม้เป็นบ้านไม้ครับ
เออต้องระวัง
ต้องดูสายไฟค่ะเพราะแถวเนี้ยสายไฟเก่าๆทั้งนั้นเลยไม่มีการเปลี่ยน สายไฟที่บ้านก็คอยตรวจดูเสมอเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาหานี้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมเพราะว่าเหมือน เหมือนเหมือนแบบมันบ้านที่ไม่มีใครอยู่ไงมันได้เสียงปุ้ง
อ๋อ อ๋อบ้านตรงนี้เออใช่แถวนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะเวลาเรา
เยอะอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนอยู่
ใช่ไหม
แถวนี้ก็มีอยู่สี่หลัง
เออลำบากลำบาก
ห้องว่างเยอะ
มีแต่ทางนู้นอ่ะ
นี่สงสัยบ้านบ้านนู้นคือเริ่มเหรอใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อที่ตำรวจอยู่นะ
ใช่ใช่ห้องห้องทับสิบเจ็ดกับทับสิบแปด
เขากำลังสืบสืบอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราต้องไปดู
ใช่เนี่ยเพิ่งย้ายออกไปอยู่ห้องสิบแปดอยู่ห้องสิบเจ็ดเพื่อนอยู่ห้องสิบเจ็ดสิบแปดย้ายออกไป
ไม้ครับ ไม้
ที่ตำรวจเขาสืบ โอ้นี่พิสูจน์หลักฐาน
มันมันมืดอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันมืดถ้ามันมืดเนี่ยมันส่องไม่เห็นครับแต่พอดีมันมีไม้ตกแบบนี้เราถึงรู้ไม้มันตกปุ๊บลงมา เราก็เลยไปส่องดู
แบบเหมือนในหนังเลยนะ
ฮัลโหล
ใช่ครับ
ที่เขามาแบบ เป็นพิสูจน์หลักฐาน
เอ่อตรงซอยหน้าเจดีย์เนี่ยฝั่งตรงข้าม
นั่นแหละครับตรงนั้นเลย
นี่หลังนี้กำลังปรับปรุงเลย
เนี่ยพอดี ไปทำธุระกลับมาก็เลยเดินมาดูไหม้หมดทั้งแถว
เนี่ยสายยางไหม้หมดละลายหมดสายยาง ลามเข้ามาละลายหมด
เป็นบ้านไม้บ้านไม้ค่ะ
ปรับปรุงไม่ทันเลยหลังนี้กำลัง
สายยางล้างไง
อืม
ก่อปรับปรุงใหม่
ล้าง ล้างไงได้สายยาง
ได้สร้างใหม่เลย
เหล็กเหล็กยังอยู่เลยกำลังขึ้น
น่ากลัว
สอง สาม
ขึ้นใหม่
สี่ ห้าใช่
อ้าวอันนี้เขาอันนี้ก็อ้าว
อ่าก็ทุกอย่าง
ถ้าเขามีนั่งร้าน
เลยเกณฑ์
ถ้าเขามีนั่งร้านก็แปลว่าเขาเอา
เดียว
เขาปรับปรุงอยู่นี่ตอนนี้
ใช่ค่ะเขากำลังซ่อม
ใช่ไหม
อืม ใช่ไงก็มันไม่ได้พักเลย
รถกลับไปไหม้
สามร้อย
เอาเอามามามา
ครับได้ได้ได้
อ๋อถ่ายรูปเหรอพี่กับผมอ่ะ
นี่สสครับ ถ่ายเลยถ่ายสสเลย
มันทันเหตุการณ์ครับก้าวไกลครับ
มามามา
นี่นู่นสสนู่น
อ่าถ่ายกับผมอ่ะ
ถ่ายสสเลยฮะ
ไม่ได้ผมตัดผมตัด อ่าผม
ถอดหมวกก็ได้พี่ถอดหมวกก่อน
โอ้รีบๆแวะมาพอดีเหรอหรือว่าไงหรือว่าอยู่แถวนี้หรือว่า
ใช่ใช่ครับ ผมอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ
แฟนผมเป็นคนเลือกครับ
อ๋อ อ่าหนึ่งสองสามครับพี่หนึ่งสอง
โอ้เยี่ยมครับ
โอ้ไม่กล้ายิ้มเยอะเลย
เป็นเป็นเป็นพรรคของประชาชนเราครับ
ได้พี่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ ครับ
ถูกใจเลยถูกใจแล้วครับ
มามาเยี่ยมครับพี่ ครับก็ทุกคนครับก็ตอนนี้เหตุการณ์ ไฟไหม้วุฒากาศสิบแปด ยี่สิบที่จริงๆก็ออกข่าวสรยุทธ์ด้วยนะก็อย่างเงี้ยแสดงความเสียใจในฐานะเป็นสสตัวแทนคนทั้งเขตนะก็ ผมได้มากล่าวแสดงความเสียใจให้กำลังใจกับ พ่อแม่พี่น้องที่ประสบเหตุเรียบร้อยแล้วทั้งเกือบสามสิบหลังคาเรือนนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะครับทางเขตเนี่ยเดี๋ยวจะจัดสถานที่พักพิงชั่วคราวที่ วัดใหม่ยายนุ้ยนะครับหากท่านใดมีจิตศรัทธาช่วยเหลือ ในประการใดนะครับยังไงก็รบกวนไม่ต้องเอามาให้ผมนะครับเอาไปให้ทางทางวัดใหม่ยายนุ้ยได้เลยนะครับก็ยังไงไปติดต่อเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายเนี่ยค่อยมาก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆย้ายไปนะครับตอนนี้ก็ ก็ยังไงแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็บ้านไหน นะครับที่สภาพสายไฟเก่าหรือใดๆเนี่ยระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่บ้านเรานะมันบ้านเพื่อนบ้านแต่คือเราก็ไปตรวจบ้านเพื่อนบ้านไม่ได้ก็ต้องต้องช่วยตรวจเช็คนะครับแล้วก็เรื่องสายไฟที่เยอะแยะเนี่ยยังไงแจ้งเข้ามานะครับเพราะหลายครั้งก็ไฟไหม้เกิดจากนี้แต่ครั้งนี้ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่ก็คาดว่าต้นเพลิงก็น่าจะคลาสสิกก็คือน่าอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรใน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 นั้นก็ได้นะครับก็ยังไงขอขอให้ทุกคนก็เคราะห์ดีครั้งนี้ไม่มีใคร ต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะครับก็เป็นเรื่องทรัพย์สินซะมากกว่าแต่ก็ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นก็ให้กำลังใจอีกครั้งในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนกทมเขตยี่สิบสี่คลองสานธนบุรีแล้วก็แขวงบางปะกอกเขตราชบูรณะนะครับก็หวังว่า จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับขอบคุณขอปิดไลฟ์วันนี้นะครับขอบคุณครับ